สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคน วันนี้นะคะพบกับคุณครูขนมจีนนะคะ สอนในรายวิชาภาษาไทย วันนี้นะคะ ครูก็จะมาให้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับ การ ผันวรรณยุกต์นะคะ โดยเราเนี่ยนะคะ จะสังเกตนะคะ เราต้องสังเกตทำความเข้าใจนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของไตรยางศ์แล้วก็คำเป็นคำตายก่อนนะคะ ซึ่งจากคลิปที่แล้วเนี่ยครูได้ให้ความรู้นะคะ ความเข้าใจเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของไตรยางศ์แล้ววันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับคำเป็นคำตายกันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ครูทบทวนก่อนนะคะว่า คำนะคะที่มีการเปลี่ยนเสียงนะคะ การเปลี่ยนเสียงของคำให้สูงให้ต่ำเนี่ย ไปตามรูปของวรรณยุกต์นะคะ ก็จะเรียกว่าการผันวรรณยุกต์นั่นเองนะคะ ซึ่งการผันวรรณยุกต์นะคะ นอกจากจะทำให้คำเนี่ยเปลี่ยนเสียงไปแล้วนะคะ ก็จะทำให้เกิดความหมายเปลี่ยนไปด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะ การที่เราจะผันวรรณยุกต์ได้ถูกต้องนะคะ เราจะต้องเรียนรู้และเข้าใจเรื่องของ ไตรยางศ์นะคะ ไตรยางศ์คืออักษรกี่หมู่เอ่ย คลิปที่แล้วครูได้สอนไปแล้วนะ ไตรยางศ์คืออักษรสามหมู่ใช่ไหมคะ อักษรกลาง อักษรสูง อักษรต่ำใช่ไหมคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับคำเป็นคำตายนะคะ เพื่อจะได้นำไปใช้ในการผันวรรณยุกต์ได้ถูกต้องนะ คำเป็นกับคำตายนะคะ คำเป็นคำตายเด็กๆมาดูกันเลยว่ามีข้อเหมือนแล้วก็ข้อแตกต่างนะคะ อย่างไรนะคะ คำเป็นนะคะ คำเป็นก็คือคำที่ผสมสระเสียงยาวนะคะ ไม่มีตัวสะกดนะคะ อย่างเช่นคำว่ากา คำว่ามา ใช่ไหมคะ คำที่อ่ะเขาบอกว่าคำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่กง แม่กลนะคะ แม่กลม แม่เกย แม่โกนะคะ โดยจะผสมสระเสียงสั้นหรือเสียงยาวก็ได้นะคะ อ่าอย่างเช่นนะคะ อย่างเช่นคำว่ากรนอะไรแบบนี้นะคะ อ่าหรือว่าคำว่า อืม คำว่าเตยอย่างนี้นะคะ ก็คือจะเป็นคำเป็นนะคะ เด็กๆอ่าทีนี้เขาบอกว่าคำที่ประสมด้วยสระอำไอไอเอานะคะ ก็จะจัดอยู่ในคำเป็นนะคะอ่ะทบทวนคำเป็นก็คือคำที่ประสมสระเสียงยาวนะคะ ไม่มีตัวสะกดนะคะ ถ้าไม่มีตัวสะกดอันนี้คือข้อที่หนึ่งนะ ถ้าเป็นสระเสียงยาวและไม่มีตัวสะกดอย่างเช่นคำว่ามา คำว่ากา คำว่า สอ คำว่ามออะไรแบบนี้นะคะก็คือจะเป็นคำเป็น อ่ะแล้วข้อที่สองก็คือเป็นคำคำเป็นนะก็คือคำที่มีตัวสะกด ในมาตราแม่กงนะคะ แม่กงแม่กลแม่กลมแม่เกยแม่โกนะคะก็จะจัด ว่าเป็นคำเป็นนะคะโดยจะต้องผสมสระเสียงสั้นหรือเสียงยาวก็ได้นะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นการผสมกับสระเสียงยาวนะคะที่เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะคะต่อมาคำเป็นนะคะก็คือคำที่ผสมกับสระอัมสระไอนะคะสระเอานั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูคำตายบ้างนะคะคำตายก็คือคำที่ผสมสระเสียงสั้นนะคะโดยไม่มีตัวสะกดนะคะ อ่ะทีนี้มาดูข้อที่สอง คำตายนะคะก็คือคำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่กกแม่กบแม่กดนะคะหรือจะเรียกว่ากบฏนั่นเองนะคะเด็กๆอย่างเช่นคำว่า นกอย่างนี้นะคะคำว่านก คำว่ากบ คำว่าจบแบบนี้นะคะก็จะเป็นคำตายนะคะ อ่ะเด็กๆเห็นข้อแตกต่างของคำเป็นแล้วก็คำตายแล้วใช่ไหมคะ อย่างที่ครูบอกถ้าคำเป็นจะผสมด้วยสระเสียงยาวแต่ถ้าเป็นคำตายนะคะ จะผสมด้วยสระเสียงสั้นอย่างเช่นสระอี สระอะนะคะเหล่านี้จะจัดอยู่ในสระเสียงสั้นแต่ถ้าสระเสียงยาวอย่างเช่นสระอีใช่ไหมคะ สระอาอะไรแบบนี้นะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูกันนะคะก่อนที่เราจะฝึกผันวรรณยุกต์นะคะเราต้องมาฝึกการอ่านคำแล้วก็จำแนกหมู่อักษรนะคะคำเป็นคำตายกันก่อนนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างนะคะคำว่าดอกไม้นะคะเด็กๆคำว่าดอกไม้
ดอกไม้
อ่าดอกไม้นะคะ ตัวสะกดนะคะหรือพยัญชนะเด็กๆสังเกตดูดีๆนะพยัญชนะก็คือดอเด็กนะคะดอเด็กก็คือจัดอยู่ในอักษรกลางนะคะจัดอยู่ในอักษรกลางนะคะไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งจำได้ไหม อ่ะทีนี้ คำว่าไม้นะคะก็คือมอม้าเนี่ยมอม้านะคะก็คือจะเป็นอักษรต่ำนั่นเองนะคะ คำว่าดอกนะคะคำว่าดอกเด็กๆเห็นไหมว่าจะ มีตัวสะกดคือกอไก่นะคะก็จะจัดอยู่ในแม่กกนะคะเป็นคำตายนะคะ ต่อมานะคะ คำว่าไม้นะคะคำว่าไม้นะคะไม่มีตัวสะกดนะคะแล้วก็ผสมด้วยสระอัมไอไอเอานะคะดังนั้นคำว่าไม้ก็จะจัดเป็นคำเป็นนั่นเองนะคะ ไม่ยากนะเด็กๆลองดูนะ อ่ะทีนี้เรามาดูตัวอย่างนะคะมาดูตัวอย่างกันเลยนะคะอย่างเช่นคำว่า
ทุเรียน
ทุเรียนนะคะทุเรียนนะคะคำว่าทุนะคะ เป็น ทอทหารเนี่ย พยัญชนะตัวแรกนะคะ หรือว่าพยัญชนะต้นนะคะก็คือ เป็นอักษรต่ำนะคะ เป็นอักษรต่ำนะ เป็นอักษรต่ำนะคะ ก็จะจัดอยู่คำว่าทุนะคำว่าทุก็จะจัดอยู่ ในคำตายนะคะ เพราะว่าเป็นสระเสียงสั้นด้วยนะคะ ต่อมาคำว่าเรียนนะคะ ก็จะเป็นอักษรต่ำนะคะ อักษรต่ำนะคะคำว่าเรียนจะจัดอยู่ในอักษรต่ำ และเป็นคำเป็นนะคะ เพราะว่าผสมด้วยสระเสียงยาวนะคะ ไม่ยากนะคะ ทีนี้คำว่ามังคุดนะคะ คำว่ามังคุดเด็กๆลองฟังนะ
มังคุด
อ่ามังคุดนะคะ มังคุดนะคะ เด็กๆอ่าเด็กๆดูนะ
มังคุด
มังคุดนะคะ ถ้าเป็นคำว่ามังนะคะก็คือ จะเป็นอักษรต่ำนะคะ เป็นอักษรต่ำนะ ทีนี้มาดูประเภทนะคะ ก็คือจะจัดอยู่ในคำเป็นนะคะ เพราะว่า อ่ามีตัวสะกดก็คือแม่กงนั่นเองนะคะ ต่อมาคำว่าคุดนะคะ เป็นอักษรต่ำนะคะ ก็คือจะเป็นคำตายนะคะ เพราะมีตัวสะกดอยู่ในแม่กดนะคะ แล้วก็มีสระเสียงสั้นนะคะ เด็กๆ ทีนี้นะคะ มาดูคำว่าโจ๊กไก่นะคะคำว่าโจ๊กไก่นะ คำว่าโจ๊กไก่นะคะคำว่าโจ๊กจอจานนะคะ
โจ๊กไก่
เป็นอักษรกลางนะคะ อักษรกลางนะ ก็จะจัดอยู่ ในคำตาย เพราะว่าอะไรเอ่ย เพราะว่า ตัวสะกดนั่นเองนะคะ อยู่ในแม่กกนะ ทีนี้คำว่าไก่นะคะ ก็เป็นอักษรกลางนะคะ ก็คืออักษรกลางนะคะ ก็จะจัด คำว่าไก่นะคะ เป็นคำเป็น เพราะว่า มีสระไอนะคะ M I I L นะ ทีนี้นะคะ เราดูตัวอย่างกันพอที่จะเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นเด็กๆคะ ครูมีใบงานมาให้เด็กๆได้ฝึกทำความเข้าใจ แล้วก็ได้ทดสอบว่าเราเนี่ยสามารถที่จะแยกคำเป็นกับคำตายได้ไหมนะคะ เพื่อเราจะได้นำไปใช้ในการผันวรรณยุกต์ได้อย่างถูกต้องนะคะคำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนนำคำที่กำหนดให้ไปเติมลงในช่องนะคะของ คำเป็นและคำตายนะคะ ให้ถูกต้องอย่างเช่นคำเป็นนะคะคำว่าสวยนะคะ ก็จะจัดอยู่ในคำเป็น เพราะว่าตัวสะกดนะคะอยู่ในแม่เกยใช่ไหมคะ แล้วก็สระเสียงยาวด้วยนะคะอ่าเหล่านี้นะคะ เด็กๆลองจำแนกดูนะคะ แยกดูนะคะว่าเด็กๆเนี่ยสามารถที่จะ อ่า แยกคำเป็นกับคำตายได้ไหมนะคะ จากคำที่ครูกำหนดมาให้นะคะ ถ้ามีข้อสงสัยนะคะ เด็กๆสามารถที่จะสอบถามครูขนมจีนได้เพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ช่วงนี้อย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ